มานี่เร็วมานี่เร็วลูกเร็ว มาให้จับเนี่ยไม่ได้เห็นพอหนากันโดนเนี่ย จับเนี่ย โอ้ยเป็นไงเนี่ย มาออกกล้องหน่อยเร็วมาออกกล้องหน่อยเร็วมาทักทายท่านผู้ชมนะจอดจอดจอด ตอนนี้จอดนี่จอดนี่จ้ะนิ่ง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  ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่น้องสุภูสุขคนนะครับสำหรับผู้ติดตามช่องลูกข้าวเหนียวชาวอีสานนะครับ ผมเองนะครับก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับน้องผมเองนะครับก็เป็นเบ้าลูกข้าวเหนียวนะครับ มื้อนี้ก็พอดีกลับบ้านนะครับมาที่บ้านพยัคฆ์นะครับจังหวัดมหาสารคาม พอดีมายามพ่อแม่นะครับปกติครับทุกอาทิตย์แหละครับ มื้อนี้ก็เลยแวะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่า วิถีชีวิตของคนเลี้ยงวัวนะครับเป็นแบบใดนะครับผมเองก็เป็นคนเลี้ยงวัวมือใหม่นะครับกับบ่ได้เก่งนะครับก็ เลี้ยงวัวลูกผสมนะครับบ้านๆของเฮานะครับ ก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่6ตัวนะครับนี่ครับอีแม่ที่ผมซื้อมาล่าสุดครับผม นี่คือแม่ล่าสุดเนาะลูกหลานมานี่แล้วมานี่แล้ว นะครับเห็นไหมครับ <laughs> นะครับคุณดีครับผมตัวเนี้ย ผมมักนะครับ เวลากลับบ้านมาเนี่ยครับ ชีวิตของคนเลี้ยงวัวนะครับคนมักวัวนะครับนะก็สามารถหยอกมาเนี่ยนะครับมา เลี้ยงมายังเนี่ยนะครับนะ ไม่ต้องใส่แป้งนะครับใส่หญ้าใส่เฟี้ยงครับถูรูปนะครับ เพื่อมีไล่มีหยังนะครับนะทำความสะอาดไปในตัวนะครับ พี่น้องครับผมคิดว่า ช่วงนี้นะครับคนเลี้ยงวัวมือใหม่กันไล่นะครับช่วงปีนี้โดยหลังที่จากวิกฤตโควิดนะครับ นะ ราคาวัวก็บูมขึ้นนะครับผมก็ทั้งซื้อทั้งขายเลยครับ ซื้อออกแน่ขายออกแน่นะครับ กับแบ่งปันกันไปเลี้ยงนะครับส่วนมากก็ ขายราคาบ้านๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าบ่แพงปานใดนะครับเนาะ นะครับตอนนี้ผมซื้อมาล่าสุดนะครับที่ว่าซื้อมา หน้าคอก็79,000 บาทนะครับก็ค่ารถอีก 1,500 บาท เป็นอีแม่นะครับข้อไล่นะครับผมข้อไล่ นะครับผมมักเนื้อหนังมันนะครับมักเนื้อหนัง นะครับก็ซื้อมาเลี้ยงนะครับ ซื้อมาเลี้ยงกับบ่แม่นว่าซื้อมาแล้วขายไปทันทีเลยนะครับผมว่า ผมอยากพัฒนานะครับอยากเห็นผลงานนะครับว่า ผลงานของ KF68 เจ้ากาเลตนะครับของวิไลฟาร์มเป็นแบบใดนะครับ มันเชื่องครับผมขนาด มันอยู่ในผมประมาณเดือนกว่าแล้วครับถ้าจากคลิปเนาะเดือน2เดือนแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณท้อง5 เดือนนะครับท้อง5 เดือน หนังหนาครับผมตัวนี้หนังหนาทรายใหญ่นะครับสูงประมาณ เฉียดเพราะว่าเกือบ150แล้วครับเพราะว่าผมสูง180กว่า นะครับจับได้บายได้นิ่งครับแค่คนจับได้นิ่งๆมากนะครับแคนวัวเป็นตะเลียงเพราะว่าต้องซื้อว่าแบบนี้นะครับพี่น้อง วัวเป็นตะเลียงต้องซื้อว่าแบบนี้นะครับแคนวัวจับบ่ได้บายบ่ได้เนี่ยผมบ่อยากเลี้ยงจ่อยนะครับ บางตัวที่อยู่คอกผมเนี่ย จับบ่ได้บายบ่ได้ เขาอยากหยอกแน่กับบ่ได้นะครับคือ ผมก็มีเวลามาบังคับมาผูกเสียกมาโยงเสียกคือ ฟาร์มเพิ่นที่เพิ่นดูแลประจำครับอันนี้คือเขาเลี้ยงบ้านๆนะครับถามว่าตัวใดจับใบได้เนี่ยมันเป็นแต่เลี้ยงนะครับพี่น้องเนาะพี่น้องคิดคือผมบ่ครับ นี่ครับเบิ่งทีละ ครับบ่ได้เจอผมทุกมื้อเด้นี่ ผมเพิ่งมานะครับผมเพิ่งมาจากสารคามครับผมก็เลยมาทงหน้าพอดีนะครับนะครับก็เลี้ยงจังซี่แหละครับก็อ้วนคักครับเนี่ยอ้วนคักครับเนี่ย เชื่องดีปะยังนะครับ ลูกที่สองนะครับเพิ่นว่าลูกที่สองอย่าส้นกันได้หลายเอ้ยนะ นะนะ เชียงเชียงครับเชียงเชียง มักครับผมมักมัก นี่ครับตัวนี้เดี๋ยวเราเบิ่งผลงานนะครับผมจะ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับว่าอีแม่ตัวนี้มันเป็นแบบใดนะครับเชียงนี่ ท้อง เจ้ากาเร็ตนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อฝากติดตามนะครับว่าเป็นแบบใดนะครับ นี่ครับเมื่อกี้ละงัวมันหมักเลยครับเนาะ บ่มีไม้เก่าก็ใส่เฟี้ยงเก่าเนี่ยนะครับเอาถูทำความสะอาดไปทั้งตัวละ อ่ะเดี๋ยว ขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่เป็นนางแบบให้พ่อได้ถ่ายรูปให้พี่น้องได้เบิ้งน้ำกันนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันอีกตัวไปครับผม ครับพี่น้องครับ <laughs> เดี๋ยวให้เบิ้งรอบๆนะครับเนาะผมมักตัวนี้เพราะว่า เนื้อหนังมันดีครับเนื้อหนังมันดีคือหนังมันหนาครับผมมั่วกับสมมติเลือดสูงเนี่ยแหละครับนะ มั่วบริจดเอฟนะครับอาจจะ ถ้าตามความรู้สึกผมนะครับตามที่ผมมองเพราะว่ามัน เกรดมัน F2 นะครับ F2 F3 นะครับเบิ่งจากหนัง นะครับ หนังมันหนากว่ามั่วผมทุกตัวอยู่ในของเลยครับตัวนี้ที่ผมซื้อมาล่าสุดนี่ นะครับพี่น้องเบิ่งถ่ายเด้อ ผมอยากให้เบิ่งถ่ายครับนี่ครับเบิ่งถ่ายนะครับ ถ่ายนี่ครับเบิ่งนะ ถ่ายเต็มครับ ถ่ายเต็มนะครับที่หางมันหางสั่นนี่เพราะว่า ตอนน้อยๆเนี่ยแม่มันเหยียบขาดเพิ่นว่าเจ้าของเก่าเพิ่นว่านะครับ เพราะว่าเจ้าของเก่าเพิ่นบอกมาสั่นนะครับเนาะนี่ครับ พี่น้องครับมักน้ำมาครับนี่แหละครับงวดที่ผมซื้อมาล่าสุดนะครับแพงที่สุดในคอกเลยครับตัวนี้ นะผมคิดว่า มันน่าจะให้ลูกออกมาสวยนะครับนะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันตัวต่อไปครับผม นี่ครับนี่ครับ สองตัวนี่ ที่ผมเว้าถึงนี่ครับ ก็ คือกันอยู่ในทงหน้านี่ม้วนบ่ค่อยเชื่องมาได้ไหมครับม้วนผมนี่คือม้วนบริจับเรียบายเนาะ นะครับ อย่าตีกันเด้อล่ะให้พอทายเนี่ยตัวนี้เป็นลูก CY 096ครับผม ก็ขึ้นแล้วละครับขึ้นแล้วรอบนึงแดงจนแสบตาแล้วครับเนี่ย นะครับแดงมะขามเปียกแล้วครับเนี่ย แดงคากะลีตัวนี้ครับขึ้นแล้วนะครับเขาก็ หัวโลนนะครับถ้ำเขานะครับเนาะหัวเขาก็งามอยู่ครับ เดี๋ยวจะล่อผสมนะครับคิดว่าบอสซูเปอร์เอ็กกับ KF 31นะครับที่ว่าจะผสมเนาะ นี่นะครับเมื่อบ่ได้ขุนหัวอาหารนะครับผมคิดว่า อยากให้โครงสร้างมันใหญ่อยู่ครับนี่เพราะว่าส่งมาได้แล้ว สีได้แล้วนะครับขอเติมกระดูกเติมยังเนี่ยให้โค้งใหญ่ๆนะครับขึ้นในรอบนึงครับ ตัวกระสูงประมาณ135อัพ38พอแล้วครับความสูงเนาะ นะครับเป็นวัวสาวนะครับวัวสาว ติดสัตว์แล้วรอบนึงนะครับนี่ครับเลี้ยงแบบบ้านๆกินหญ้าอยู่ทงหน้าเนี่ยครับหน้าเจ้าของ นี่ตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ลูก CY096 นะครับแต่ว่ากับบ่งามปานใดนะครับเพิ่งฉีดยาบำรุงนะครับกับยาถ่ายพยาธิไปอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็รอเบิ่งนะครับว่าสิงามปานใดสะอ้วนปานใดหลังจากที่บำรุงและฉีดยาไปแล้ว งัวตัวนี้จะเข้าขวบหนึงนะครับ สักขวบหนึงแล้วแต่ว่า มันก็ธรรมดานะครับงัวบ้านๆก็บ่ได้งามปานใดหรอกครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปผมอีก2ตัวเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับ พี่น้องครับนี่ก็คือ คนเลี้ยงงัวนะครับนี่ก็อยู่ทุ่งนานะครับผมก็ใส่แขนสั้นพอดีผมมาจาก มหาสารคามนะครับพอดีกลับบ้านมายามพ่อยามแม่นะครับวันหยุดนะครับ ก็เลยถือโอกาสมาถ่ายคลิปให้เบิ่ง พี่น้องที่อยากจะซื้องัวมือใหม่นะครับหรือคนเลี้ยงงัวใหม่ก็พิจารณาให้ดีๆนะครับก็ผมอยากแนะนำว่าอยากให้ซื้องัวแม่ลูกนะครับเป็นว่าแม่ลูกลูกอะว่าให้แม่ลูกเฒ่าด้วยครับ ลูกจักเดือน2เดือนนะครับเป็นลูกตัวแม่นะครับเป็นลูกตัวแม่ นะครับแม่ลูก6-7 เดือนว่าแม่ว่าท่านทับอยู่กะผมบ่แนะนำครับบ่แนะนำให้ซื้อ แล้วก็ให้ซื้องัวทองนะครับงัวทองแก่ที่ คนซื้อคนขายมีการรับประกันนะครับรับประกันทองตัวทองด้วยอุลตราซาวด์นะครับบ่แม่นว่าผสมแล้วนะครับงัวพร้อมผสมนี่ อย่าซื้อครับผมอย่าซื้อ วัวพร้อมผสม วัวไก่ผสมวัวผสมผ่านรอบ แบบนี้นะครับวัวทองว่างนะครับ ทองว่างคือแม่เฒ่านะครับผมบ่อยากให้ซื้อว่าแบบนั้นนะครับคนเลี้ยงว่ามือใหม่โดนมาเยอะนะครับผมก็โดนมาเยอะนะครับ ผมก็โดนด้วยกันผมก็หมดเกือบ น่องแสนหมดแล้วครับพี่น้องตอนนั้นก็โอ้ตอนซื้องัวใหม่ซื้องัวออนไลน์นะครับ ขาดทุนเกือบหลายกันครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ผมนะครับงัวตัวที่อยู่ในคลิปผมนะครับงัวแรกๆที่ผมเห็นคลิปเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ งูนั่นมันหมดเลยครับพี่น้องมันหมด เดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปอยู่ครับว่ามันเป็นหยังมันคือมันแล้วก็มันผลสรุปมันลงเอยบ่ค่อยสวยปานใดหรอกครับพี่น้องเจ็ดตัวคือผมเองครับหมดเงินเกือบนะครับน้องแสนหมดแล้วครับพี่น้องขายเนื้อซื้อว่ามา6-7หมื่นมาขายได้30,000วันนั้นโอ้ยเจ็บตัวหลายนะครับนะนี่คือความบกพร่องของผมเองของมือใหม่เองนะครับที่บ่พิจารณาศึกษาให้ดีนะครับตอนนี้ก็คนเลี้ยงวัวก็หลายนะครับคนเลี้ยงวัวมือใหม่นะครับขึ้นมาหลายนะครับก็ ค่อยๆนะครับค่อยๆซื้อค่อยๆศึกษานะครับก็มีเวลาเงินอยู่ในกระเป๋าเฮานะครับก็ อย่าฟ้าวรีบร้อนปานใดนะครับงัวสวยงัวงามโอ้ยถูกหลอกกันหลายครับผมในเฟซยังก็ได้กันนะครับบางคนก็ถูกหลอกนะครับนะ ถูกหลอกว่ามีตัวตนนะครับนี่เอาพี่น้องเดี๋ยวผมใส่เบิ้งนะครับตัวนี้อีเมลเข้าของผมนี่ครับ <laughs> อีเมลเข้านะครับตัวนี้ ผมซื้อมาได้3 ปีนะครับก็ซื้อผ่านเฟซนะครับก็ซื้อมาจากนายห้อยนะครับกับเพิ่นมีคุณธรรมจริยธรรมอยู่นะครับก็ถือว่าบ่แม่นมักว่ามันว่าหยังนะครับกับงัวทองนี่แหละครับก็ถือว่าโชคดีของผมไปนะครับเพราะว่าผมซื้อมาตอนนั้น2ตัวนั้นมันหมดนะครับตัวนี้ก็ซื้อมาเวลา ไล่เลี่ยกันนะครับกะว่ามันทองลูก2ตัวแล้วนะครับตอนนั้นผมซื้อมา ด้วยเงินประมาณ 59,000 บาทบ่ตอนนั้นนะครับตอนนั้นนะ มาขอที่ผม2ตัวนะครับมาขอที่ผม2ตัวผมขายตัวผู้ไปนะครับคือตัวนี้มันหายใจลูกผู้ครับพี่น้อง หายใจลูกผู้นะครับนี่ หายใจลูกผู้ผม2ตัวแล้วนะครับตอนนี้กระท้องซูเปอร์เอ็กซ์นะครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ท้องซูเปอร์เอ็กเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งว่าจะได้ลูกผู้อีกบ่ถ้าลูกผู้3ตัวเนี่ยโอ้ เหนื่อยใจเลยผมเพราะว่าลูกผู้2ตัวผมขายไปผมได้เงิน 77,000 บาทครับก็ถือว่าได้กำไรด้วยครับพี่น้องแต่ถ้าหากว่าเฮามาระยะเวลาอะไรค่าเฮาลงทุนทุกมื้อทุกเวลาค่าแห้งเฮานี่มันอาจจะ คิดว่ามันได้หน่อยนะครับแต่ว่าคนเลี้ยงงัวเนาะเฮาอยู่บ้านเฮาไปลงทุนยังหลายนะครับเฮาถือว่าเป็นอาชีพเสริมนะครับอาชีพหลักเฮาก็คือทำนานะครับ งัวนี่เป็นอาชีพเสริมนะครับก็ขายลูกไปแล้ว2ตัวได้ 77,000 บาทลูกตัวผู้เลยครับพี่น้องถ้าหากว่าลูกตัวแม่ผมคิดว่า2ตัวนั้นจะได้เป็นแสนพุ่นละครับ ก็ตอนนี้กำไรก็อยู่ที่แม่เพิ่นนะครับก็อยู่ที่แม่เพิ่นนะครับก็ขายแม่ก็ได้หลายบาทอยู่ที่นะครับเนาะพี่น้องก็ตีราคาเอาเลยครับเด้อ3 ปีที่ผมเลี้ยงวัวตัวนี้มานะครับว่ากำไรมันได้จักบาท2ตัวที่ผมขายไปแล้ว คือผมขายไป 77,000 บาทนะครับลูกผู้2ตัวนะครับย้อนเบิ่งคลิปย้อนหลังเลยครับเดือนที่ผ่านมา แม่ตัวนี้ที่ผมซื้อมาตอนแรก 59,000 บาทนะครับเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็เหลือแม่ท้องซูเปอร์เอ็กนะครับ นะเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปครับผมเดี๋ยวให้เบิ่งนี่กับอีแม่ ลูกที่3นะครับลูกที่3เนาะ ลูกที่3ตัวนี้ก็ท้อง KF31 นะครับท้อง KF31 ประมาณ 6-7 เดือนนั่นแหละครับพี่น้องเดี๋ยวรอชมผลงานตัวนี้เป็นลูก ที่เกิดจากแม่เล่และผสมพ่อบามันนะครับตัวนี้ก็มาซื้อในพี่น้องนะครับตอนนั้นซื้อมา 45,000 บาทนะครับ ซื้อมาตอนนั้นนะครับ 45,000 บาท ตอนนี้ก็ รอเบิ่งผลงานนะครับเนาะงัวตัวนี้มันเป็นงัวเลี้ยงมาในบ้านผมงัวตัวนี้มันเลี้ยงมาจาก คอกผมเองนะครับเป็นคอกบ้านๆนะครับเลี้ยงมานี่ผมอยู่นี่ผม2 ปีกว่าแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไป พูนตัวผุนครับตัวเบิ่งบ่งามนะครับบ่ให้เบิ่งดอก มันบ่งามนะครับก็เลยบ่อยากไปถ่ายให้เบิ่งมันเป็นงัวชาโลเลียน้อย ครับพี่น้องครับก็มื้อนี้ก็มาถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศซื่อครับชีวิตบ้านๆลูกสามัญเฮานะครับก็มาเลี้ยงงัวอยู่ทุ่งนานะครับ ก็คิดว่าพี่น้องนะครับที่มีทุนมีหยังแน่ก็ผมว่าซื้องัวมาเลี้ยงก็ถือว่า ก็เป็นการลงทุนที่ดีนะครับก็ถือว่ามันสร้างรายได้ได้อีกทางหนึงนะครับก็พิจารณาให้ดีๆนะครับก่อนซื้อนะครับเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงแต่ว่าถ้าหากเฮาพิจารณาให้ดีนะครับ ให้คนมีความรู้ความสามารถพาไปซื้อนะครับเราศึกษาดีๆใจเย็นๆนะครับไปซื้อ ที่ฟาร์มได้รับมาตรฐานนะครับก็คิดว่าเฮาสิลดความเสี่ยงในการซื้องัวที่มีปัญหามานะครับก็เป็นการ ที่จะมีกำลังใจนะครับพี่น้องถ้าซื้องัวมางัวมีปัญหาเนี่ยโอ้เมื่อยโหลดครับเมื่อยโหลด เงินทองของหายากนะครับพี่น้อง มื้อนี้กับวิ่งหลายผมกลับมาอัปเดตมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่กลางทุ่งกลางทากลางทุ่งนามหาสารคามนะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่อยากจะเลี้ยงงัวก็ เบิ่งได้นะครับติดตามได้นะครับคลิปที่ช่องลูกข้าวเหนียวเสียสารนะครับตอนนี้ก็ส่วนมากก็เป็นบาวาที่นะครับเป็นคนเฮ็ดคลิปนะครับผมเองก็อยู่เบื้องหลังนะครับในการทำคลิปทำหยังตัดต่อคลิปและอัพคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามโดยดีเสมอมาตอนนี้ก็ผู้ติดตามก็ 280,000แล้วนะครับเนาะ 280,000 ก็คิดว่าจะติดตามกันด้วยดีเสมอและก็ตลอดไปนะครับผมเองนะครับบ่าวลูกข้าวเหนียวเสียสารก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับถ้ายังจำกันได้นะครับก็ทักทายกันได้นะครับเนาะบ่ว่าจะอยู่ในคลิปนี้ใต้คลิปมาคอมเมนต์มาทักทายกันได้ครับผมก็ ถือว่า ตลอดระยะเวลาที่ทำคลิปมากับพี่น้องก็ติดตามโดยดีเสมอมานะครับ โดยก็ขอบคุณนะครับบาวาที่นะครับที่มาเฮ็ดคลิปนะครับก็ตอนนี้ก็เฮ็ดคลิปซอยๆกันนะครับ ผมก็ยากแน่นะครับ ผมก็มีหน้าที่ นะครับอาชีพประจำนะครับก็ดูแลอยู่เบื้องหลังนะครับ ในซอยบาวาที่นะครับกับพี่น้องนะครับที่สนใจนะครับก็มาเบิงมายามกันได้นะครับ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ผมเองนะครับกับ บ่าวลูกข้าวเหนียวนะครับกับบ้านอยู่ที่บ้านตะโงนนะครับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ เบอร์โทรกับ 0631725460 นะครับ 0631725460 นะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้และกล่าวลาและสวัสดีครับผม สวัสดีครับเดี๋ยวขอ นะครับอ่ะตั้งกล้องกัน ครับสำหรับวันนี้ก็มีหลายครับผมขอกล่าวลาและสวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม